สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ที่ติดตามรับชม ช่องชายน้อยรถเกี่ยวสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ เมื่อนี้มาเบิ่งรถเกี่ยว คูโบต้านะครับ DC 70G นะครับ รถคันนี้เป็นรถ ปี59ครับพี่น้องครับ รถปี59นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งชั่วโมงการทำงานซะก่อน ชั่วโมงการทำงานนะครับอยู่ที่ 2,000 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ แบตลูกไม้นะครับ บอยอันนี้สายพานตัวเดินมันคือย่อนใช่ปะ สายพานตัวเดินย่อนไหม
เออกระยาดอก
เขาย่อนไปปะ เดี๋ยวเบิ่งรอบๆท่านกันสักกันครับพี่น้องครับ รถปี59นะครับการใช้งานนะครับก็ มีห้อยนะครับมีห้อยนะครับมีทั้งอุ้มนะครับ จะเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับรถ ใส่งานนะครับ ตอนนี้ทีมงานใส่หน่อยครับกำลังลองเดินรถเบิ่งนะครับ ลองขึ้นหัวเกี่ยวมันกัน ย้อนแสงอยู่หน่อยครับพี่น้องครับ มองจอรถเพิ่นก็ค่อนข้างสีแคบครับพี่น้องครับ ธุรกิจเพิ่นก็ มีหลายอย่างนะครับ รถแมคโครนะครับรถดำ นะครับสำหรับเจ้าของรถเพิ่นนะครับ แต่เราย่อนบ่
ขาด
ตัวนี้ขาด
ไม่ได้ทำงานไม่ได้
ก็เลยอันนี้ขึ้นตัวนวดบ่ได้ ลองเปิดมึงดู
โอ้ตะเกียงเนี่ยยังดีก็ได้
ใส่ตะแกรงเลดบ่ โอ้อันนี้เปลี่ยนเป็นตะแกรงเลดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ แต่ว่าอันนี้ตัวหลังยังเป็นตัวเดิมบ่
หลังก็เป็นตัวเดิม
แล้วก็เฮ็ดอันนี้ เฮ็ดตู้เบามาแล้วบ่
ตัดตะแคว
แขวคือแหลมหน่อยวะ
ตัดแควซื้อธรรมดาแล้ว
เอานี่ได้ไหมเนี่ย
โอ้กระแหลมแล้วรถ2,000 ชั่วโมง
ต้องไปกลับเอาเนาะ
ตะแกรง
ตะแกรงยังเป็นตะแกรงเดิมครับ โอ้นี่ข้อทางเขาเปลี่ยนใหม่เลยนี่เปลี่ยนมาใหม่เรียบร้อยเนี่ย ฮะ มันแคบครับพี่น้องครับ อ๋อเหยียบขีกงัวไปเนี่ยเว้ย
โอ้ขี้งัวไม่ขี้ควายวะ
นี่ครับเบิ้ง
โอ้สองล้านครับครับครับ
ฮะ
สองล้านครับ
เดี๋ยวเบิ้งช่วงบนเท่ากัน นี่ครับพี่น้องรถปี59 2,000 ชั่วโมงครับ เดี๋ยวพาเบิ้งช่วงล่างครับพี่น้องครับ สิได้ที่ว่าคักนะ
โอเค
โอ้ นี่ครับช่วงล่างครับพี่น้องครับ เกียร์เป็นอะไรเกียร์ สเตอร์นี่เริ่มหมดแล้วครับพี่น้องครับ ในเกียร์นี่คราบน้ำมันนี่ยังบ่มีครับแต่ว่าสายพานนี่เพิ่นย่อนเอาไว้นะครับพี่น้อง สายพานนี่เพิ่นย่อนเอาไว้ แท็กคางนี่นะครับบ่มีปัญหานะครับพี่น้องครับ แท็กคางนี่บ่มีปัญหานะครับ ใบมีดนี่น่าสิได้เปลี่ยนใหม่นะครับ หัวจรวดนี่ บ่ได้เปลี่ยน บันไดนะครับ โซ่บ่อยโซ่ข้อว่าเปลี่ยนหรอบ่วะ อันนี้ถ่ายให้พี่น้องเห็นกัน ตรงๆเลยนะครับ สำหรับรถนะครับ ปี59คันนี้นะครับ บันไดนี่เปลี่ยนใหม่ก็ดีเนาะ
ยังได้อยู่
นะครับ โซ่ข้อนี่ สมควรเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เว้ากันตรงๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ บันเทือนี่ แท็กข้างนี่นะครับ แท็กข้างนี่มีห้อยฉีกนะครับ แท็กข้างนี่มีห้อยฉีกครับพี่น้องครับ แต่ว่าลูกลั่นเลอนี่ เป็นลูกไม้เกลือมัดแล้วครับพี่น้องครับ สเตอร์นะครับสเตอร์ข้างนี้ก็พอใช้ได้นะครับแต่ว่าข้างบนต้องเปลี่ยน ครับรถปี59ครับพี่น้องครับ พี่น้องนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับ
เสาหักผมว่าฮะเสา
ใส่เบิ้งเสาตู้นวดลงดู
พุ่นแล้ว
มีปัญหาอยู่บ่บ่มีปัญหานะ
ไม่
เครื่องเป็นไรเครื่องเกียร์ดีบ่เกียร์ผ่านบ่ มันบ่ได้ล่องไก่เนาะ
ต้องไปเช็ค
มันต้องเอาไปล่องข้างนอกเนาะ มันออกข้างในเลยบ่ฮะ
ได้
เจ้าของเราไปใส่ปะ
ไม่
เดี๋ยวถ่ายเจ้าของเรามาเนาะจะค่อยเอาออกไปล่องข้างนอกเนาะ ครับตอนนี้เจ้าของรถเพิ่นนะครับกำลังขยับขยายรถออกนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เพิ่นบ่มีเวลาที่สิมา เฮ็ดเกี่ยวกับเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับพี่น้องครับ เพิ่นก็มีธุรกิจหลายอย่างนะครับ ทั้งรถแมคโครนะครับ รถแมคโครรถดำนะครับ ประเทศนี้ก็เลยอยากขายออกนะครับ มันเป็นแนวใดล่ะ ไปเลยบ่ ไปก็ไปแล้ว เอารถออกไปแล้วนะครับก็เอารถเกี่ยวมาครับบัดนี้ เดี๋ยวเฮาสิพาเบิ่งเกียร์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับเสียงก็ นุ่มดีครับ
โอ้ยอาจารย์แท็ก
ฮะ
อาจารย์แท็ก
แท็กข้างนี่นะ
เออ อาจารย์แท็ก
ไปรถขาดกระเปลี่ยนไหมขาดกระเปลี่ยนให้ไหม
มันมีห้อย
นี่ครับแท็กข้างนี่บ่ดีครับพี่น้องครับ เป็นได้แท็กบ่อยากดีเนาะกับอีกข้างนึงเนาะ
มีเยี่ยมเลยล่ะ
แท็กบ่ดีข้างนึงนะ บ่มีปัญหาเปลี่ยนให้ใหม่ก็ได้ แท็กสีขาดกระยามันดอกเอาเกียร์นี่นะเกียร์มันดีอยู่บ่ หมุนหมุนหมุน ห่วย ไปหมุนไกลๆก็บ่ได้เนาะโอ้ย บ่ขาดดอกนะ เออ อยากหูแค่เกียร์มันเดี๋ยวนี้มันดีบ่
มันนิ่มเลยบ่เนาะ
ฮะ
มันนิ่ม
ยังบ่หอนเนาะ
ของเฮาน่ะหอนของอี เออขาดแพ้อยู่พุ่น <laughs> ไอ้ก็วังกว้าง
มาทดสอบรถให้เบิ่งครับพี่น้องครับ DC นะครับ 70G ปี59ครับพี่น้องครับ <coughs> ครับบัดเทื่อนี้มาเว้าเรื่องราคาครับพี่น้องครับ เว้าเรื่องราคานะครับ ขอเสนอราคานะครับอยู่ที่ 370,000 บาทนะครับพี่น้องครับ พร้อมทั้ง เปลี่ยนแท็กข้างนี้นะครับ เปลี่ยนแท็กข้างนี้ให้ฟรีนะครับพี่น้องครับสำหรับราคาเนี่ยนะครับ นี่ครับแท็กข้างนี้บ่ดี พร้อมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับ เปลี่ยนให้ฟรีนะครับ ราคา 370,000นะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิด อยากได้ราคาถูกกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าแท็กบ่ได้เปลี่ยนให้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดราคา 370,000นี่เปลี่ยนแท็กให้นะครับ
แม่ออม
ฟรีครับพี่น้อง
แม่ออมไปพัก ออมไปท่ายพักคุณสิมัดคุณเขาสิเห็น
ก็โอ้ยมัดโดดแล้ว ก็สิได้เปลี่ยนให้หมดคือเก่านั่นแหละนี่
ไม่ใช้งานเลยเนาะ
เออก็จะเอาจนให้เพิ่นใช้งานได้พุ่นแล้วเนาะจังอันนี้แหม <laughs> จังสิขายตัวเนาะ ใช้งานบ่ได้ไผสิไปขายเนาะ
เอาหัวน็อต
เอาใส่หัวน็อตนี่เลย
สปริงมันหลุด
น็อตขาด
น็อตขาด
เนี่ยน็อตตัวดึงอันนี้เนี่ยมันขาด
เดี๋ยวออกก่อน
ก็ซื้อใส่ให้ไหมตัวนี้บ่ได้ยากนะครับนี่
ให้ได้ ให้ได้ก็สิได้เปลี่ยนอยู่แล้ว
ซื้อใส่ให้ไหมหมดนั่นแหละ
ยูมายูมา
เสือกกันสิขาดนะเดี๋ยวนี้
เออพอได้ขึ้นจักหน่อยนี่ก็เอานะ
พอได้มันหมุนนี่นะ
มันขาดตอนไหนวะ โอ้มันขาดมาแตะเขาคนละ ถึงว่าเราไปที่เดชมา
ครับรถคันนี้นะครับอยู่ใกล้บ้านชายน้อยนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อชายน้อยเข้ามาได้นะครับ รถ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับแต่แท็กบ่ดี นะครับคันนี้นะ
เจ้าไปเบิ่งรถไป
เครื่องดีเกียร์ดีแต่แท็กบ่ดีนะครับ รถปี59นะครับ แท็กพร้อมสิเปลี่ยนให้ไหมครับพี่น้องครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามชายน้อยรถเกี่ยวได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวสิล่องขึ้นตู้นวดนะครับกับหัวเกี่ยวให้เบิ่งนะครับ ปากนี่ยังบ่สอดครับพี่น้องครับ <coughs> เป็นปาก เดิมนะครับยังบ่ได้ปูเลสนะครับ ปากเดิมนะครับ
นี่คือเข้าไป
ตะเกียง
ข้
เปลี่ยนไหม
อนี่ยังสอดหรือยังข้อนี่ ข้อยังบ่สอดนะครับพี่น้องครับ
สด 2,000 ชั่วโมง
รถ 2,000 ชั่วโมงนะครับข้อยังบ่สอดนะครับ เกียร์ดีครับพี่น้องครับเกียร์ดีเครื่องดีนะครับแต่แท็กบ่ดี บอกกันตรงๆนะครับบ่ได้ตัวนะครับแท็กพร้อมเปลี่ยนให้ไหมนะครับ เอาล่องขึ้นหัวเกียวเบิ่งบัดนี้นะ ขึ้นตู้นวดแล้วครับ รถปี59ครับ 2,000 ชั่วโมง สายพานหัวเกี่ยวมันย่อนบ่ สายพานหัวเกี่ยวหน่อยไหม มันตกบ่ สายพานหัวเกี่ยวมันตกบ่ มันบ่ได้อยู่ในร่องในรอยมันบ่ ลองขึ้นมั้งล่ะบอย ขึ้นหัวเกี่ยวมั้งล่ะ <laughs>
เดี๋ยว
มันหมุนอยู่
ถ้ามันหมุนนะแต่นี่มันถ้าหมุนไปนะ
เดี๋ยวไปลองขึ้นเป่าๆเดี๋ยวบางก่อนแม่กล้อง มันหย่อนแห้งบ่
โอ้ มันย่อนแฮงโอ้
เออนั่นน่ะไปลองขึ้นมึงดู
ลองขึ้นเบิ่งดูฮะ โอ้ยแล้ว
มันคือบ่เตียงเนี่ย นี่ครับ อันนี้
จะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดโลด
บ่อยอันนี้เป็นสายพานลองซี่บ่ สายมันเป็นสายพานตัวเดินบ่ตัวนี้นะ เดี๋ยว สิจัดการเปลี่ยนให้ใหม่เนาะ เอาตัวนี้มาใส่มันก็มันทนเนาะสายพานอันนี้ตัวเดินนะ สายพานลองฟัน ครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ
แต่โซ่ลำเลียงนะ
โซ่ลำเลียงเนี่ย
งาน มัดสภาจากมัดสภาพ
ตัวนี้ยังอันนี้เป็นอันนี้แบบบ่เต็มร่องเลยเนาะ โอ้ย บ่เต็มก็ไปเปลี่ยนเอาตัว อยากให้มันเต็มก็ได้เนาะ นับรถปี59ครับ 2,000 ชั่วโมงนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อที่ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เปลี่ยนแท็ก
มันยัง
เปลี่ยนแท็กให้ใหม่นะครับ โปรโมชั่นราคานี่หายากแล้วครับพี่น้องครับซุมื้อนี้ โปรโมชั่นเปลี่ยนแท็กให้นะครับ เปลี่ยนแท็กให้ใหม่นะครับ ในราคา 370,000 บาทนะครับ รถคันนี้นะครับ เจ้าของเพิ่นตั้งมานะครับ เปลี่ยน เช็คจน พร้อมใช้งานให้นะครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ รถเกี่ยว คูโบต้าDC 70G นะครับ ปี59คันนี้นะครับก็ติดต่อสอบถาม ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0864365621 นะครับ ชายน้อยรถเกี่ยว เจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> นี่ครับเจ้าของรถเพิ่นยิ้มเปื่อยๆอยู่นี่ เป็นจังได๋คืออยากขายนะมีธุรกิจหลายอย่างเนาะป๋าเนาะ นี่ธุรกิจครับพี่น้อง อันรถแมคโครยังจอดอยู่ในป่าอีกสองคันนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ มันเลยบ่มีเวลาที่สิมา เฮ็ดกับเรื่องรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็เลยต้องการสิขายนะครับ จบอีหลี จบอีหลีบัดนี้ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมากันแล้วกันครับ